สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพ้อแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ในวันที่ 26 นะครับ 26 พฤษภาคม 2565 นะครับ วันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภกับช่างโยนะครับเนาะ เป็นเลขแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ หวยใหญ่ไทยเด้อครับเด้อ เพราะว่าช่างโยเพิ่นได้ตัวเลขมาจากคลิปวิดีโอของบุญธรรมนำโชคครับ ไปถ่ายที่ปู่ลานตมเนาะครับเนาะ มันเห็นตัวเลขเด้งมาในโทรศัพท์นะครับ ชัดเจนนะครับ 3 ตัวบน 2 ตัวล่างนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อครับเด้อ ว่าช่างโยเพิ่นเห็นตัวเลขตัวใดเนาะครับเนาะ ที่จอมปลวกลานตมเนาะครับเนาะ ทั้งที่ช่างโยเพิ่นบ่เคยไปจักเทื่อเด้อครับเด้อ ลานตมนะครับ แต่เพิ่นเห็นตัวเลขนะครับ ขึ้นมาในหน้าจอโทรศัพท์เพิ่นนะ เพิ่นบอกว่าเลขตัวนี้มันลอยมาเด้อครับเด้อ ก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะ เพื่อตัวเลขของช่างโยนะครับ ที่เพิ่นเห็นนะครับ ที่ปู่ลานตมอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภ ตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะ ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2565 นะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะ ครับท่านผู้ชม ไปเบิ่งตัวเลขของช่างโยที่ได้มาจากลานตมนำกันเนาะครับเนาะ ว่าจะเป็นเลขตัวใด
เขาสายรูดเนาะครับ
แม่นครับ บ่เข้าตัวเจาะได้เมื่อวานนี่น้อย
แต่ลาวนี่กระจายเนาะครับเนาะ
ครับ โอ้ ลาว แล้วก็หุ้นนะครับ หุ้นตั้งแต่เช้าครับที่แตก
ครับ
สามตัว แล้วก็มาลาวแตก แล้วก็ดาวอีกครับ ดาวโจรนะครับ บ่พลาดเลยตั้งแต่มาดาวโจร แตกสามตัวอีกเมื่อคืนนี่ครับ รับตังค์กันไปเลยนะครับ
พวกสายหุ้นนี่ได้เฮกันสนั่นเนาะครับเนาะ
ครับผม จะจัดก่อนนอนละตื่นมา <laughs> จะได้รับตังค์ในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มใบหวยของผม บางท่านเพิ่นก็สมหวังได้รับตังค์กันสามตัวตรง สองตัวเจาะ
ก็ดีใจนำเนาะครับ
ดีใจนำครับผม
ครับ ขอให้โชคๆ มันๆ กันทุกคนนั่นแหละ
แม่นครับผม ตื่นเช้ามาก็ได้รับตังค์แล้วก็ต่อหุ้นกันต่อนะครับผม ก็คือ
กระดาษก็เดียว
ผมบ่ได้เอาติดมาแล้ว มันบ่ได้เอาถุงผ้าตัวนั้นมานำ
เตรียมมานำ
ลาวจนขนคิงลุกอะ พี่บางท่านเพิ่นได้เพิ่นเอาเจ็ดใส่นะครับ เพิ่นในสายวิ่งเพิ่นมีมาครับ เพราะว่าของผมให้อะ มันจะเป็น 8525 แล้วก็ไอ้นั่น
8528 885
ครับ 885 พวกนั้นมันจะเป็นใน เน้นในกลุ่มให้เข้าไปนะครับ 25 25 แล้วก็ 8525 ที่ให้
ช่างโยเพิ่นก็ขอเข้ากลุ่มนำ บอกเพิ่นนะครับ บอกวิธีการเข้ากลุ่มเนี่ยครับ
วิธีการเข้ากลุ่มบ่ครับก็
ครับ
ID Line ก็คือเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรของผมก็คือจะเป็น 089
089
ครับผม 831
831
4678 0 นะครับ
4670โทรไปหาช่างโยเด้อครับเด้อ
ครับผมหรือ add ไลน์มาเดี๋ยวผมจะรับเป็นเพื่อนก่อนนะครับ
ครับ
รับเป็นเพื่อนแล้วผมก็สิ ดึงเข้ากลุ่มเองนะครับบ่รู้ว่าสิอยู่กลุ่มใดนะครับ กลุ่มหลายเดี๋ยวนี้มีทั้งหมด 6 กลุ่มนะครับ
ครับ
แต่ละกลุ่มก็ จำนวนก็หลายนะครับ ผม อยู่หลายร้อย แต่ส่วนมากผมจะพยายามดึงเข้าไปในกลุ่มที่น้อย เพราะว่ากลุ่มที่ บ่น้อยมันก็ถ้าอยู่หลายๆมันก็อาจจะวุ่นวายกันนิดๆนะครับ
ครับ
บางท่านมันจะ มันขอความนอนมันก็เล่นกันฉันพี่น้องนะครับ ผม เพิ่นก็หาข้าวกับข้าวกันก็ถือว่าโอเคอยู่ ได้ในสายหุ้นแล้วก็หุ้นไทยเนาะ แล้วก็สายของดาวโจนส์สามรัฐนะครับ
แตกตัวนี้แรกบ่ครับเมื่อวานเนี่ย
แม่นครับ
แตก3ตัว
สามตัวไหลยาวเลยครับ
เห็นหน่อยเฮ่อยู่แตก 3ตัว
ครับ แตกสามตัว โอ้ผมก็บ่น่าเชื่อ ว่าสิไล่ซ้อนกันมา แต่ดาวนี่ครับ ผมยอมรับดาวเข้าเต็มอีกนะครับ ในสายจอถ้าอยู่ในกลุ่มจะดีอย่างหนึ่งเพิ่นจะได้เน้นจากผมคือเป็นช่วงตามเวลา
ครับ
ตามหวยนะครับจังว่าเน้นตัวใดบางท่านเพิ่นจะแบบว่าขอส่วนโตนะเน้นให้แน่ แบบตอนรอบดึกก็สิเพิ่นก็ส่งมาให้เน้นให้แน่ช่วงผมกำลังลงหวยเอ็ดหวยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ได้สามตัวมันก็จะได้ตัวเน้น เดี๋ยวในส่วนของวันนี้นะครับบ่เป็นหยังนะครับ บางท่านเพิ่นที่พลาด
ครับ
ก็เอาไม้นะครับ มาเอาของ มื้อนี้นะครับ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นวางให้ซุมื้อ ทางหวย
เป็นไงรัฐบาลไทยเฮาเพิ่นสิปล่อยมื้อใดปล่อยบ่ครับมื้อนี้ FC รุ่นได้เนี่ย
<laughs> ไอ้แต่ในกลุ่มผมก็ยังบ่ปล่อยเลยครับ
ครับ
เอาปล่อยเป็นของพี่ก่อนบ่ได้บ่ที่ผมเห็น
เดี๋ยว ปล่อยผมก่อนเด้อเพราะว่า FC เพิ่นอยากได้รัฐบาลไทยนะอยากได้หวยใหญ่ไหมครับ
เอาอันนี้เอามันบ่เป็นตัวฟันธงของอาจารย์เด้อแต่เป็นหวยที่ผมเห็นนะครับ ที่ของทางพี่บุญธรรมเนาะของพี่เนาะไป
ที่ไปเอาที่ลานตมบ่ครับ
แม่นร้านตมบ่
ครับครับที่เห็นจอมปลวกกันบ่
แม่นครับ
ตัวนี้ล่ะเป็นขนาดผมไปเอาผมยังบ่ได้บ่เห็นเลยเด้ ช่างโยเห็นผมก็งงอยู่ไหม
แม่น
เลขงาม
ผมเบิ่งไอ้ วิดีโอเนาะ
ครับ
ที่ตอนพี่ถ่ายเอาเบิ่งเอาเด้อไปเห็นเลขอย่างว่าในอันนั้นนะพี่เห็นเป็นเลขตัวอื่น ผมมองไปแล้วมันคือสัตว์แท้นะคล้ายๆคนเขียนนะครับ ผมหรือเป็นนิมิต เพิ่นนะครับ แต่อุปกรณ์ว่ามันจะชนกับหวยของอาจารย์บ่นะครับ เอานี่เอาหวยไทยก่อนเนาะให้เพิ่นไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เพื่อถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ครับ รัฐบาลไทยนะครับ
แม่นครับผม แต่ผมเห็นที่พี่ไปเบิ่งหัน มันจะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ถ้าเรียงตามตัวที่ลงมาแบบนี้ผมจะเห็นเป็น538
538นะครับเนาะ
หรือจะเป็น835นะครับ
538 835
ครับอ่ะแล้ววันนี้
นี่ช่างโยได้มาจากปูล้านตมเด้อครับเดี๋ยวเพิ่นเบิ่งในคลิปวิดีโอนะครับ
แม่น ครับ
แต่ว่ายังบ่เป็นเลขของ
เห็น อยู่ที่จอมปลวก
พระอาจารย์ครับ
นะครับผมหรือจะชนกับหวยของอาจารย์ก็ไม่รู้นะครับผม
538 835นะครับเนาะ
แม่นครับ อันนี้เปิดอยู่บ่ครับ
ครับ
เรื่องเอาเด้อครับ มือนิ่งบ่ล่ะ สัตว์เจ้าเดวเลยเด้
ครับ
หน้าจอผมดับไป
มันขยับไหมครับ แสดงว่าสะท้อนแสง
สะท้อนแสงบ่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาวางนี่แล้วค่อยจับกล้องเนาะ
ครับ ครับ
แล้วพี่ก็ค่อยถ่ายรูปแล้วก็เอาลงให้เพิ่นเนาะเพราะว่ามันเป็นเลขที่ชัดมากมากนี่อยู่ระดับนี่จะเห็นชัดมากเลย พี่เบิ่งน้ำผมนี่ ที่แรกผมเห็นที่แรกผมนึกว่าจะเป็น378บ่แม่น
ครับเบิ่งคักๆก็เป็น538นะครับเนาะ
ครับผม3กับ8นี่คือชัดมากเลย
ครับ
ชัดแบบว่า
บ่น่าเชื่อเลยขนาดผมไป
บ่น่าเชื่อว่า
ถ่ายผมก็ บ่เห็นผมเห็น68
68ก็เห็นอยู่ครับ68แต่ในส่วนนี้ ว่าผมมองไปเอ้า คือเป็นตัวเลขแค่นะผมก็ยังงงเหมือนกัน
ผู้ใดชื่นชอบตัวเลข
แม่นครับ
538853นะครับ เพราะว่าช่างโย
รัฐบาลไทยนะครับ หาซื้อไว้เด้อครับผม
ครับ มันเป็น
แม่ครับ
เลขมาจากปูล้านตมนะครับเนาะขนาดผมไปเบิงไปถ่ายเองผมยังบ่เห็นเลย
ครับ
แต่ว่าเห็นในโทรศัพท์ช่างโยนี่ชัดๆครับ
จะฝากไว้
538นะครับเลี่ยงกันเลย
แม่นครับ ของล้านตมเคยชนกับหวยหออาจารย์ในสายห้าน้อยเนาะ
ครับ
มือของต้นเดือนเนาะที่ว่า53แม่นบ่ทางพี่ได้35บ่
ครับครับ
ผมได้53ออกตรงๆเลยเนาะล่างเนาะ
แม่นแม่น
สายล่างครับที่ชนกันเนี่ยว่ามันจะมาบ่อันน่ะหวยมันตรงกัน
แม่นอยู่
ที่ไปเอามา
สรุปแล้วสำหรับเลขพระอาจารย์ภูเขาควายยังบ่ปล่อย
ครับ
ตัวฟันธงยังบ่ปล่อยเนาะครับเนาะ
แม่นครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้า
รอลุ้นเด้อครับ
รอลุ้นครับเมื่อนี้วันที่
ครับ
20
26 ครับ
26 27อาจจะเป็น27ก็ได้ครับ ที่แรกผมว่าจะปล่อยสิ้นเดือนก็เอาเป็น27เนาะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวผมก็สิลงให้ทางกลุ่มกับวันที่27คือกันนะครับ ผมอาจจะเป็นตอนเช้านะครับ คือเก่าแล้วก็จะปล่อยในส่วนของหวยหุ้นเฮานำ
ครับ
นะครับหวยหุ้นเฮาอะให้ทุกมือนะครับ อันนี้คือใกล้เคียงกับเลขอาจารย์คือว่า825
ครับ
นะครับผม
พระอาจารย์มันปล่อย825เนาะครับเนาะ
ครับกับ 458
กับ458
ครับผมมันต่างกัน เพราะว่ามันก็คือมี3มี4 ที่เข้ามาแม่นว่าครับ
ครับ
ของอาจารย์
825
825
ที่อาจารย์มันปล่อยให้ไว้ก่อนเนาะครับเนาะ
458ครับผมแม่นชุดที่ปล่อยตั้งแต่มื้อแรกเลยครับ ล่างก็คือ68เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของรัฐบาลไทยนะครับ ก็ในตัวเน้นนะครับเน้นทางเดียวมีครับอยู่ใน นั่นแหละครับที่ในชุดที่ลงไปเมื่อนี้เด้อครับผมในทางกลุ่มนะครับ สายวิ่งนะครับวิ่งมันให้มาแล้วครับบ่ค่อยพลาดนะครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับแต่ส่วนมากของพระอาจารย์มันจะ ถือว่าโอเคนะครับทั้งสายหุ้น ต่างๆแล้วก็สายลาวแล้วก็ไทยนะครับผมก็ว่าถือว่า หลุดแต่น้อยนะครับบางท่านเพิ่งก็ถามพนา
ครับ
วิ่งหรือรูทนะครับคือของไทยจะเป็นบน5คือเก่าครับล่างคือ6นะครับ หาจับสายที่วิ่งเจ๋งๆ เพิ่นบอกว่าอย่าสนหวยดับนะครับเพิ่นบ่ให้สนว่า
บน5ล่าง6นะครับเนาะ
แม่นครับวิ่งรูทรัฐบาลไทย
ครับ5บน
5บนล่าง6แต่เลขโตที่ให้เบิ่งเห็นลานตมผมก็ยังงงเอาคือเห็นเลข ได้จังใดคือสัตว์แท้นะผมบ่เคยเห็นชัดขนาดนี้นะแต่
ขนาดผม ผมไปถ่ายผมยังบ่เห็นในเลขตัวนี้
เอานะครับว่ามันจะมาจริงไหม
ครับ
นะครับ
เพื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะครับ
แม่นครับผมเพราะว่าตอนที่อนันต์เพิ่นก็เห็นที่ได้โชคได้ลาภก็ถือว่าโอเคได้
ที่ลานตมเพิ่นก็ถือเป็นแสนเป็นล้านเพิ่นเด้อครับเด้อ
แม่น
อยู่หั่นนะ เพิ่นได้โชคได้ลาภที่ ปูลานตมนะครับ
กายทิพย์ นะครับเคย มาอยู่เห็นเพิ่นอาจจะ <laughs> มากับพี่บ่ได้
ครับ
แต่แล้วผัดเห็นอ้าวคือฝันเห็นเพิ่นสนาทั้งๆที่ผมยังบ่เคยไปได้นี่
ครับ
ลานตมเฮาว่าสิไปกันหลายเทื่อเลยเนาะ
จังหวะเอาบ่ได้จักเทื่อ
บ่ได้ครับผมติดธุระเนาะมื้อนั้นผมก็ยากเนาะ
ว่าจะไปรับช่างโยไปลานตมก็บ่ได้ไปรับ
ผมก็ยังอยากไปเบิ่ง
ครับ
ลานตมเป็นได
มีโอกาสเดี๋ยวจะพาไป
เห็นแต่เพิ่นใส่ชุดไทยมาหาอยู่แต่ก็บ่รู้เป็นผู้หญิง
เป็น
แต่ผมยังบ่เคยไปนะครับ
แต่ว่าช่างโยฝันเกี่ยวเพิ่นบ่
เห็นแต่เพิ่นมาซื่อๆแล้วกลับไปเพิ่นบ่ได้ว่าหยังนะครับ
อ๋อครับครับ
เป็นใส่ชุดไทยมานะครับ
เป็นยาบ่ครับ มนยางาบ่ครับ
จักบ่รู้ได้แต่สวยงามมากนะครับบอกว่าแค่ว่างามครับงามเพิ่นบ่มีเฒ่ามีแก่ดอก งามครับสวยสวย ครับใส่ชุดไทย
ครับ
ผมก็ยังบ่เคยเห็นดอกว่า
ที่เอิ้นยางาเพิ่นก็
บ่
เป็นหญิงสาว สาวๆอยู่เพราะว่าเพิ่นเสียชีวิตไปหลายปี
ขนคิงผมลุกนะ
เสียชีวิตไปหลายปีก็เลยเอิ้นเพิ่นยาใช่ไหมครับจริงๆก็เป็น
สวย
ผู้หญิงสวย
สวย
เป็นคนสวยเพิ่นได้เสียชีวิต อยู่ตรงบริเวณลานตมมัน
โอ้สมพอว่ายพอมาขนคิงลุกเลยจนมันหัวขึ้นเลยผมบาดนี้อะไรครับเพราะว่ามื้อที่ไอ้หวยห้าน้อยล่ะที่พี่ไปหาผมอยู่ทุ่งนาเนาะ
ครับ
แรงผมเลยถามผมไม่ว่าที่แรกเนื่องหยังสะดอกคือฝันมันก็ฝันเหมือนกับ จังไหนล่ะ หลับๆ ตื่นๆ ทั้งฝันคล้ายเหมือนจริงอะนะครับที่ผมเขียนนั่นแหละ
ครับ ครับ
ที่ของลานตมที่ลอยขึ้นมาให้เห็นนะ
เห็นชัดๆ ไหม ผมก็เบิ่งเด้อมื้อน่ะ มันชัดอีหลี
ถ่ายเอาเลยเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งเด้อ เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งก่อน
ให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยนี่ที่ผมเขียนนะเลข
ครับ
เดี๋ยวเอาระดับซูมที่เห็นแบบง่ายๆ น่าจะซูมเขาเห็นนะครับ ในสายตรงขึ้นไปนี่นะครับ นี่แล้วก็ 74 อยู่ระหว่าง ซ้ำกันที่ผมเขียนในตัวของนี่ละ เลขอยู่ที่ผมเขียนนะที่ลานตมนะครับ ซูมใกล้บ่เห็นนะ มันสิอยู่ช่วงนี้ได้พี่ นี่ 8 3 5 7 4 อยู่ล่าง
อ๋อ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เมื่อกี้
เห็นบ่
เห็นแล้ว
นี่ 8 3 5 7 นี่อยู่นี่
ครับ
4 อยู่ล่างนี่ นี่ 4 อยู่ใต้นี่ เห็นบ่
โอ้ แปลกเนาะครับเนาะ ขนาดผมไปถ่ายไปคนไปถ่ายไหม
ลอยขึ้นมา ผมคลิปได้นี่
ผมก็ยังบ่เห็นไหม
ผมซ้ำๆ แล้วผมก็เอฟสโลว์
ครับ
แล้วผมก็เลยถ่ายรูปแป๊บไป เพราะว่าของผมมันถ่ายได้นะครับ จับภาพตอนนิ่ง
ครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2565 นะครับ ช่างโยนะครับ
8 3
เพิ่นได้เลขมาจากปู่ลานตมนะครับเนาะ เพิ่นเบิ่งในคลิปวิดีโอของช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ เพิ่นเห็นเป็นตัวเลข
อาจจะเป็นตัวล่างครับ
538835 นะครับ 538835 นี่เป็นตัวเลขของปู่ลานตมเด้อครับเด้อ ที่ช่างโยเพิ่นให้แนวทางมาเนาะครับเนาะ มันขึ้นในโทรศัพท์เด้อครับเด้อ สำหรับตัวเลข 825 และ 458 นะครับ เป็นเลขพระอาจารย์ภูเขาควายเด้อครับเด้อ
เอ้า
เป็นเลขของพระอาจารย์ภูเขาควายนะครับ เพิ่นให้แนวทางมาตั้งแต่เริ่มต้นเนาะครับเนาะ ตั้งแต่ต่องวดเนาะครับเนาะ แต่ว่าเลขฟันธงเพิ่นจะฟันธงให้อีกทีหนึ่งเด้อครับเด้อ
เขียนเอง
สำหรับเลข
ผมเห็น
47 ล่างนะครับ 47 ล่าง นี่ก็เป็นเลขของปู่ลานตมเด้อครับเด้อ
ที่ว่า 68
ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับ ตัวเลขที่ช่างโยให้แนวทางมาก็เอาไว้พิจารณาเด้อครับเด้อ เพื่อตัวเลขของช่างโยนะครับ อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภ ตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะ
เพิ่นให้โชคบ่ช่างโย
ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2565 นะครับ แอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อ
ครับ
การลงทุนก็มีความเสี่ยง 100 เปอร์เซ็นต์เนาะครับเนาะ ก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆ ก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำไปเด้อครับเด้อ โดยการกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ ผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำไปเด้อครับเด้อ เดี๋ยวแอดมินบุญธรรมนำโชคจะตามหาตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับ